จงขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าจากนรกเสมอ คุณรู้ไหมว่า มันเป็นยังไง มาสำรวจนรกกันดีกว่า นรกนั้นมืดมิดมืดมาก ประตูนรกมีเจ็ดประตูประตูแต่ละบานมีไว้สำหรับคนบาปในระดับต่างๆ ในนรกมีเทวดาสิบเก้าองค์และมาลิกเป็นผู้ดูแลนรก ประตูเหล่านี้จะถูกปิดไว้เหนือผู้กระทำความชั่วและพวกเขาจะไม่มีความหวัง ที่จะหลบหนีไปจากพวกเขาได้เลย เมื่อนรกทอดพระเนตรเห็นพวกเขาจากที่ไกลพวกเขาจะได้ยินเสียงมันกึกก้องและคำราม ความทรมานของพวกเขาจะไม่เบาลงและพวกเขาก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือ พระศาสดามูฮัมหมัด ขอความสัตย์นติและความจำเริญจงมีแด่ท่าน กล่าวว่าไฟที่ผู้คนเผานั้นเป็นเพียงหนึ่งในเจ็ดสิบส่วนของไฟนรก ระดับของสวรรค์จะเพิ่มขึ้นและระดับของนรกจะลดลง นรกนั้นกว้างใหญ่ และลึกล้ำมาก ครั้งหนึ่งสหายของศาสดามูฮัมหมัด ขอความสันติและพระพรจงมีแด่เขา ได้ยินเสียงที่แปลกและน่ากลัวซึ่งไม่มีคนอื่นได้ยิน พระศาสดามูฮัมหมัด ขอความสันติและความจำเริญจงมีแด่ท่าน กล่าวว่านี่คือก้อนหินในนรกซึ่งถูกโยนลงมาจากขอบนรกเมื่อเจ็ดสิบปีก่อน และมันตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ก็ถึงจุดต่ำสุดแล้ว และบรรดาคนหน้าซื่อใจคดจะอยู่ในที่ลึกที่สุดของนรก มีลมร้อนควันดำและน้ำเดือด ไฟนรกจะเผาผลาญทุกสิ่ง จะทำลายทุกสิ่ง และจะไม่ปล่อยให้สิ่งใดแตะต้อง มันจะไม่ผิวหนังมันจะถึงกระดูก ละลายเนื้อหาของกระเพาะอาหาร จะเข้าสู่หัวใจ และเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ในส่วนลึก และสำคัญที่สุด จะไม่มีอาหารสำหรับพวกเขาเว้นแต่พืชมีหนามอันขมขื่นที่น่ารังเกียจ ซึ่งจะไม่บำรุงเลี้ยง หรือระงับความหิวต้นไม้ที่น่าสยดสยองในนรกจะเป็นอาหารของคนบาปเหมือนทองเหลืองหลอมมันจะเดือดอายุในตัวเหมือนน้ำเดือด ผลของต้นไม้นั้นเหมือนหัวของปีศาจ และพวกเขาจะได้รับเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำเดือดและน้ำมัน ผู้คนจะดื่มเหงื่อหรือน้ำผลไม้ของคนที่อยู่ในนั้น และพวกเขาจะเลี้ยงถ่านที่ลุกอยู่และไฟแห่งนรกเพื่อเป็นการลงโทษเสื้อผ้าของพวกเขาจะเป็นไฟและน้ำมันดิน และมีทะเลเพลิงในนรกที่เรียกว่า บาฮา และแม่น้ำที่ไหลออกมาจากที่ลับของหญิงล่วงประเวณีชาวไฟนรกจะได้รับอันตรายจากกลิ่นของอวัยวะส่วนตัวของพวกเขา และมีส่วนในนรกที่เรียกว่า ซัมฮารี ซึ่งหนาวจัดและขมขื่นมาก และอาหารและเครื่องดื่มก็มีรสขมอยู่ในนั้น ในนรกมีคุกแห่งหนึ่งเรียกว่า บูลัส ในนั้นก็มีบ่อน้ำแห่งความโศกเศร้าอยู่ด้วย และหุบเขาแห่งหนึ่งในนรกเรียกว่าวาอี และภูเขาที่เรียกว่าซอส และผู้คนเอามือไปวางบนมันมือของพวกเขาจะละลายเมื่อพวกเขาวางขาบนมันขาของพวกเขาก็จะละลาย นรกมีหุบเขาเจ็ดหมื่นแห่งแต่ละหุบเขามีกิ่งก้านเจ็ดหมื่นกิ่งแต่ละกิ่งมีบ้านเจ็ดหมื่น หลังบ้านแต่ละหลังมีรอยแยกเจ็ดหมื่นกิ่งในแต่ละซอกมุมมีงูเจ็ดหมื่นตัวและข้างงูแต่ละตัวมีแมงป่องเจ็ดหมื่นตัวบรรดาผู้ไม่เชื่อในพระเจ้าและศาสนทูตที่แท้จริงของพระองค์บรรดาผู้ที่ทำให้คนชอบธรรมเป็นพระเจ้าผู้ที่เคยเชื่อในบางสิ่งหรือบางคนสามารถให้ประโยชน์แก่พวกเขานอกเหนือจากพระเจ้าและสร้างเทพเจ้าหินและสักการะพวกเขาพวกเขาจะเป็นผู้เชื้อเพลิงแห่งนรก พระเจ้าตรัสว่าจงเกรงกลัวไฟซึ่งมีเชื้อเพลิงเป็นมนุษย์และก้อนหินเตรียมไว้สำหรับผู้ปฏิเสธศรัทธา พระเจ้าตรัสว่าแท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและสิ่งที่พวกเจ้าเคารพภักดีณเวลานี้อื่น จากอัลลอฮ์นั้นๆเป็นเชื้อเพลิงสำหรับนรกพวกเจ้าจะได้เข้าไปในนั้นหากสอยิ่งเหล่านี้เป็นพระเจ้าพวกเขาคงไม่ได้เข้าไปที่นั่นและพวกมันทั้งหมดก็จะอยู่ในนั้นและผู้คนจะร้องไห้และกรีดร้องในนรกพระเจ้าตรัสว่า เราจะเพิ่มความทรมานในการทรมานแก่พวกเขา คนบาปจะถูกลงโทษในนรกแต่จะไม่ตายและการลงโทษในนรกนั้นคงอยู่ชั่วนิรันดร์สำหรับผู้ปฏิเสธศรัทธาและผู้นับถือพระเจ้าหลายองค์
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
มีสะพานเหนือนรกเรียกว่าสีรัต มันลื่นและไม่มั่นคงทุกคนจะข้ามมันไปแม้แต่ผู้เผยพระวจนะคนชอบธรรมก็จะผ่านไปเหมือนสายฟ้าแลบบ้างก็ไปเหมือนพริบตาบ้าง ก็เหมือนม้าแข่งบ้าง ก็เหมือนล่อบ้างก็ไปช้าๆบ้างก็ขยับเท้าความเร็วก็ขึ้นอยู่กับการกระทำบ้างก็ข้ามอย่างปลอดภัยบ้างจะถูกข่วนแต่ปลอดพอ ใยแต่บ้างก็ลื่นถลายโยนลงนรกแล้วคนที่ข้ามไปก็จะเข้าไป ในสวรรค์